สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับพีชอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็เป็นกิจกรรมจับของขวัญนะคะ นี่ก็เริ่มจากจับของขวัญนะคะ พีชจับ
Not very good with people.
ชั่วโมงที่ 2นะ ก็คือ จับตอนเช้าเลย
If you don't start a conversation, we won't have one.
นี่นะคะ ก็เป็นบรรยากาศที่แบบว่า เพื่อนๆจับของขวัญกันนะคะ คนแรกก็จะเป็นคุณครูจับก่อนนะคะ นี่อันนี้เพื่อนสนิทพีชน้องฟ้า น้องฟ้าไปจับแล้วฟ้าแบบ อันนี้นะคะคือแบบแจ็คพอตรางวัลใหญ่มาก อันนี้ก็มาถ่ายกับเพื่อนคนสวยของเรานะคะ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศจับของขวัญกันต่อเลยดีกว่าค่ะ
Not very good with people. If you don't start a conversation, we won't have one.
เสียงดังเกินไป
We won't have one. Station. If you don't start a conversation, station, conversation, station, conversation, we won't have one. We won't have one.
ก็เป็นกิจกรรมสนุกสนานนะคะ ที่พีชกับเพื่อนๆนี่คือทำกันทุกปีเลยนะคะ เพราะว่าก็แบบได้เจอเพื่อนคนเดิมๆที่เราแบบสนิทกันมากนะคะ ก็สนุกสนานกันไปทุกปีเลย
Not very good with people. If you don't start a conversation,
ไอ้ยิกบัง
not very good with people.
ของขวัญใหญ่จะไปให้
If you don't start a conversation, we won't have one.
ส่วนนี่นะคะก็ถึงตาของพีชจับแล้วนะ พีช ก็
If you don't start a conversation, station, conversation,
เนี่ยพีชลืมถ่ายเป็นวิดีโอนะคะ ก็เลยขอเป็นแค่รูปภาพเฉยๆนะ
conversation, we won't have one.
แล้วก็มาถึง ช่วงสุดท้ายแล้วนะคะ
We won't have
ช่วงที่สนุกที่สุดเลยก็คือการลุ้นจากการแกะของขวัญนะคะ ว่าจะได้อะไร นี่ของพีชกล่องใหญ่มากเลย พีชยังไม่รู้เลยนะคะ ว่ามันคืออะไร เดี๋ยวไปแกะดูกันเลยดีกว่าค่ะ
Not very good with people. If you don't start a conversation,
นี่นะคะเพื่อนๆก็บอกว่าแกะของขวัญกันสนุกสนานเลย พีชชอบกิจกรรมนี้มากที่สุดค่ะ เพราะว่าทุกคนแบบมีความสุขกับของขวัญที่ตัวเองได้ทุกชิ้นเลยนะคะ ทุกคนก็แบบ มีความสุขมากนะคะ
Not very good with people.
แบบ เสียงหัวเราะรอยยิ้มคือเยอะ
If you don't start a conversation, we won't have one.
มากนะคะ แล้วเรามาแกะกันต่อเลยดีกว่าค่ะ แกะช้านิดนึงนะคะ เพราะว่าพีชไม่มีกรรไกร กรรไกรใช้อยู่ค่ะ
Not very good with people. If you don't start a conversation, we won't have one.
Have, you won't have one. Station. If you don't start a conversation, station, conversation, station, conversation, you won't have one. You won't have one.
ใช่ค่ะ ของที่พีชได้ปีนี้นะคะ ก็คือขนมเลยค่ะ แล้วก็ขนมหลายๆห่อนะคะ พีชก็แบ่งเพื่อนไปแล้วนะคะ เพราะว่าถ้าพีชกินคนเดียวเนี่ย คงกินไม่หมดนะคะ หรือไม่ก็ถ้ากินหมดก็คงแบบ น้ำหนักขึ้นสัก 2-3 โลอะไรอย่างงี้ <laughs> คือมันเยอะจริงๆอะค่ะ ก็คือแบบ ขนม100กว่าบาทเนาะ มันก็ ไม่ใช่น้อยๆอะ ดูสิเต็มกล่องเลย
If you don't start a conversation,
นะคะ นี่คือแบบ ดีใจมาก ของขนมเยอะมากนะคะ
If you don't start a conversation,
นี่ค่ะทุกคนในห้องก็คือแบบมีความสุขมากกับของขวัญที่ได้โดยเฉพาะคุณน้องฟ้านะคะ แล้วก็ทุกคนก็คือแบบสนุกสนานกันมากเลยนะคะ ใช่ค่ะแบบพีชก็เป็นคนหนึ่งที่ชอบเทศกาลนี้นะคะ ชอบมากๆเลยนะคะ ก็ขอให้ทุกคนนะคะ มีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะ ในเทศกาลปีใหม่นี้นะคะ และทิ้งท้ายวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีปีใหม่ค่ะ